สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมีดอกของมะยมแดงนะคะ มาอวดนะคะ วันนี้ จะพามาดูนะคะ ดอกเขาเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ แตกทุกยอดเลยนะคะ ถ้าเขาติดหมดนี่ละโอ้โหกิ่ง กิ่งลากดินแน่ๆเลยนี่ค่ะ ทุกยอดเลยนะคะ จะมีดอกนะคะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้มาเห็นเพิ่งจะมาเห็นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินมาสนานนะคะ แถบตรงนี้ บาลังพยอมเอาขี้วัวนะคะ กับน้ำหมักปลามาใส่ไว้ น่าจะได้ประมาณครึ่งเดือนได้แล้วนะคะหญ้ารกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องพรวนโคนใหม่นะคะ นี่ค่ะบาลังพยอมตัดยอดเขาออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าหนอนกินนะคะหนอนกินยอด แล้วก็เพี้ยลงกุดหมดเลยนะคะบาลังพยอมก็เลยตัดนะคะ เขาก็มาแตกยอดอ่อนใหม่นะคะ นี่ค่ะ แตกยอดอ่อนใหม่แล้วก็ออกดอกเลยนะคะ แต่แถบทางนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยออก อันนี้ยอดออกดีดี แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงตอนไม่ได้ ตอนไม่ติดเลยนะคะ ไม่ติดรากเลยสักกิ่งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วตอนไว้ยี่สิบกิ่ง ไม่ติดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่บ้านพยอมรื้อออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แห้งไปเฉยๆ แล้วแก่งแล้วกิ่งนี้ที่ตอนไว้ก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีนะคะ เหมือนจะแห้งๆบาลังพยอมก็จะหักนะคะ หักออกเลย เพราะว่าเอาไว้แล้วรู้สึกว่าร่าง เหมือนยังก็ว่า ต้นเขาไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขาไม่มี ไม่มีเปลือกที่จะหล่อเลี้ยงอาหารไปเลี้ยงทางยอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะตัดทิ้ง นี่ค่ะ อย่างนี้เขาจะมีตัดแต่งแล้วยอดจะสวยเลยนะคะ ยิ่งกิ่งนี้ กิ่งนี้บาลังพยมไม่ได้ตอนมั้งไม่ได้ตอน เขาติดดีจังเลยนะคะ ติดดีติดสวยมากเลย เดี๋ยวบาลังพยอมก็จะมาถางนะคะ ถางโคนสักนิดหนึ่งตอนนี้เราก็สางโคนของมะยมแดงนะคะ ถางให้เตียนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาขี้วัวกับน้ำหมักนะคะ รู้สึกว่าจะมีต้นนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเป็นต้นที่ เมล็ดเขาร่วงลงมาแล้วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นมีขึ้นอยู่หนึ่งต้นนะคะ ปักชำก็ไม่เป็น ตอนก็ไม่ได้ เพาะเม็ดได้อย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็สงสัยไม่น่าเขาถึงได้ขายราคาแพงจัง ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคะ เดี๋ยวบาลังพยอมจะ ทดลองตอนอีกสักครั้งหนึ่ง แต่จะตอนแค่กิ่งสองกิ่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเสียดายที่ตอนไว้นี่ค่ะ นี่ก็ตอนนะคะ นี่ค่ะ รอยตอนไว้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ คือกิ่งก็จะเสียไปเลยนะคะ จะไม่ค่อยแตกใบนะคะ เหมือนกับว่ากิ่งเขาเสียหายไปเลย นอกนั้นบาลังพยอมก็จะ เด็ดทิ้งหมดนะคะ หักออก แล้วก็ จะใส่ ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือขี้วัวนะคะ ไม่ได้หมักนะคะ ขี้วัวนี้ก็ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ก็ ใช้ ให้น้ำไหลฝนตกไหลลงในกระสอบนะคะ นี่ค่ะ เราจะ เทรอบๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ กลบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะใช้เสียมแซะก็ได้นะคะ แต่อันนี้บาลังพยอมไม่ได้ ไม่ได้ ใช้เสียมนะคะ ใช้ปลายมีด เป็นมีดเหรียญนะคะ ที่บ้านไร่ของพยอมจะเรียกว่ามีดเหรียญ มีดขอก็แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพรวนแบบนี้ พอหญ้าที่บาลังพยอมแห้ง เดี๋ยวก็จะเอามากลบนะคะ จะไม่กลบหญ้าสดนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะ นี่ค่ะ เราก็จะกลบโคนเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเกิดความร้อนนะคะ แล้วเราก็จะลดด้วยน้ำหมักนะคะ น้ำหมักอันนี้ก็เป็นน้ำหมักไข่นะคะ แต่ใส่บางๆนะคะ จะไม่ใส่เยอะนะคะ เมื่อก่อนนี้บาลังพยอมใส่เยอะ มาตอนนี้ จะหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะลดลดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอหญ้าที่บ้านไร่วังพยอมได้ถางกองเขาไว้นี่นะคะ แห้งก็เดี๋ยวจะเอามาคลุมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมดอกของ ต้นมะยมแดงนะคะ แล้วก็มาบำรุงใส่ ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยปล่อยใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ